แน่นอนค่ะ ในปัจจุบันถ้าเราเดินตามท้องถนนเราจะเห็นว่าคนใช้แว่นตาน้อยลง เขาอาจจะใส่คอนแทคเลนส์ก็ได้ หรือเขาอาจจะผ่าตัดรักษาสายตาก็ได้ แล้วในปัจจุบันมีวิธีผ่าตัดสายตาอะไรบ้าง ที่ทำให้คนนั้นไม่ต้องใช้แว่น หรือพึ่งแว่นน้อยลง ใส่คอนแทคเลนส์น้อยลง มาฟังกันเลยนะคะ การผ่าตัดในปัจจุบันที่ทำให้คนนั้นน่ะพึ่งแว่นน้อยลง เราทำงานบนสองที่ได้ค่ะ ที่แรกคือกระจกตา และที่ที่สองคือเลนตานะ กระจกตาคือส่วนหน้าสุดของตาค่ะ ถ้าเรามองจากข้างนอกก็คือตาดำนั่นเองนะคะ ก็เป็นที่ทำงานที่หนึ่ง ส่วนเลนตาก็คือเอ่อเลนที่อยู่ด้านใน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอายุมากขึ้น สิ่งนี้ก็จะ develop กลายเป็นต้อกระจกได้นั่นเอง นี่คือตรงนี้นะคะ ในการทำงานบนกระจกตาหรือตาดำของเรานั้นแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่เจียระไนกระจกตาแบบเปิดฝากระจกตา และกลุ่มที่สองคือกลุ่มที่เจียระไนกระจกตาแบบไม่เปิดฝากระจกตา การเจียระไนกระจกตาแบบเปิดฝากระจกตาเราเรียกว่าเลสิกค่ะ มีการทำงานสองขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือเปิดฝากระจกตาแล้วจะเปิดเหมือนกับเปิดหนังสือ หรือว่าเปิดฝากระป๋องนมนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราเปิดเรียบร้อยแล้วเราก็เจียระไนด้วยเลเซอร์อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Excimer Laser การเจียระไนด้วย Excimer Laser จะทำให้เราปรับรูปร่างของกระจกตาได้ เมื่อกระจกตาปรับรูปร่างแล้วอะค่ะ ลำแสงเวลาเรามองเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาตกกระทบที่จุดรับภาพพอดี เกิดปรากฏการณ์ที่เราเนี่ยพึ่งแว่นน้อยได้นะคะ วิธีการนี้เรียกว่าเลสิก เลสิกก็แบ่งออกเป็นสองอย่าง ถ้าเปิดฝากระจกตาด้วยใบมีด เราเรียกวิธีการนี้ว่า SBK แต่ถ้าเราเปิดฝากระจกตาด้วยการใช้เลเซอร์ ซึ่งเลเซอร์นี้ชื่อ Femtosecond Laser เราจะเรียกวิธีการรักษาสายตาแบบนี้ว่า Femto เลสิก นี่คือด้านของการรักษาสายตาโดยเปิดฝากระจกตานะคะ ต่อมาเราขยับมาค่ะว่าเราจะทำงานบนตาดำหรือกระจกตาโดยการไม่เปิดฝากระจกตาได้อย่างไรนะคะ ก็มีสองวิธีเช่นเดียวกัน วิธีแรกคือ PRK ค่ะ ก็คือขูดผิวกระจกตาด้านบนที่มีความหนา ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ไมครอน หลังจากที่ขูดแล้วออกเป็นแผลเปิด ก็ใช้เลเซอร์ที่ชื่อ Excimer Laser ในการเจียระไน จากนั้นก็รอรักษาแผลให้แผลหาย นี่คือวิธีที่เรียกว่า PRK จะเห็นว่า PRK ไม่มีการเปิดฝากระจกตานะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ไม่เปิดฝากระจกตาก็คือ RelexSMILE RelexSMILE เป็นการใช้เลเซอร์ที่ชื่อว่า Femtosecond Laser ในการเจียระไนเข้าไปกลางตาดำหรือกลางกระจกตา เจียระไนปรับรูปร่างให้เป็นรูปร่างของเลนติคู เลนติคูหน้าตาจะเหมือนจานบินค่ะ หรือเหมือนขนมแพนเค้ก จากนั้นนะคะก็เปิดแผลประมาณ สอง มิลลิเมตร หมอจะต้องทำการคีบเลนติคูออกมาจากกระจกตา และนี่ก็คือวิธี RelexSMILE ซึ่งไม่เปิดฝากระจกตาหรือไม่เปิดแฟลป ยังมีอีกวิธีกลุ่มหนึ่งนะคะ ถ้าจำได้ก็คือการทำงานบนเลนส์นะคะ ก็มี สอง กลุ่มเหมือนกันนะคะ การทำงานบนเลนส์กลุ่มแรกเรียกว่า ไอ ซี แอล ค่ะ ไอ ซี แอล จะเป็นการเหมือนกับค่อยๆผ่าตัดเปิดแผล แล้ววางเลนส์ที่มีหน้าตาคล้ายๆ คอนแทคเลนส์นะคะ วางหน้าต่อเลนส์ธรรมชาติของเรา จะเห็นว่าวิธีการนี้เราจำเป็นต้องวัดอย่างละเอียดถึงค่าสายตาที่เราจะทำไซส์ของเลนส์ที่เราจะใส่เข้าไปในตาเพื่อให้วาง จำเพาะลงพอดีที่จะอยู่ตำแหน่งของเขานะคะ เราเรียกวิธีนี้ว่า ไอ ซี แอล ส่วนอีกวิธีหนึ่งเนี่ยหมอเมื่อกี้ก็เกริ่นแล้วว่าการทำงานบนเลนส์นั้นเลนส์ก็คือสิ่งที่จะกลายไปเป็นต้อกระจกถ้าเราแก่ตัวขึ้น เพราะฉะนั้นการรักษาสายตาอีกวิธีหนึ่งก็คือ ผ่าตัดต้อกระจกนั่นเอง ที่เรียกว่า Phacoemulsification ใช้อัลตราซาวด์ไปตีต้อให้แตก แล้วก็ดูดออกมา จากนั้นเนี่ยเราจะเหลือถุงหุ้มเลนส์ไว้ เราก็ผ่าตัดเนี่ยใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไป ซึ่งเลนส์แก้วตาเทียมในปัจจุบันนั้นดีมากเลย เพราะว่าในบางกลุ่มเนี่ยเขาจะสามารถที่จะพึ่งแว่นน้อยได้ โดยการเลือกเลนส์แก้วตาเทียมที่พิเศษเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น Multifocal Lens Trifocal Lens เป็นต้นนะคะ เราก็คงตอบได้แล้วนะว่าทำไมเวลาเราเดินตามท้องถนนเดี๋ยวนี้คนใช้แว่นน้อย ไม่ว่าจะเป็นแว่นสายตาสั้น แว่นสายตายาว แว่นตายาวตามอายุ ก็เพราะเทคโนโลยีเหล่านี้นี่เองที่ทำงานบนกระจกตาและบนเลนส์ คุณสนใจวิธีไหนคะ?